สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูบิ๋มอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไร ถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
หน่วยฤดูหรรษา เรื่องฤดูหนาว การที่มีอากาศหนาวเย็นติดต่อกันหลายวัน เราจะเรียกว่าฤดูหนาวนะคะ แล้วเด็กๆรู้หรือเปล่าคะว่า เราจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในช่วงฤดูหนาวคะ ไม่ว่าจะเป็นการใส่เสื้อกันหนาว แล้วเราควรจะใส่อะไรอีกคะเพื่อให้ร่างกายอบอุ่น แล้วก็ผ้าพันคอ แล้วต้องมีอะไรอีกนะ แล้วก็ต้องใส่หมวกไหมพรมใช่ไหมคะ ยังไม่หมดนะ ยังมีอีก เมื่อใส่หมวกไหมพรมแล้วเนี่ย เราก็ควรที่จะต้องใส่กางเกงขายาวใช่ไหมคะ เพราะเวลาที่มา อากาศหนาวมากๆเนี่ย เราก็ควรที่จะต้องสวมใส่เสื้อผ้าที่ไหมคะ ตัวใหญ่ ตัวยาวๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแขนยาว กางเกงขายาว ใส่หมวก ใส่ผ้าพันคอ แล้วก็ต้องใส่ถุงมือ ถ้ามีอากาศหนาวมากๆ ใช่ไหมคะ แต่ว่าบ้านของเราประเทศของเราเนี่ยไม่ต้องถึงขั้นที่ต้องใส่ถุงมือเนาะ เพราะว่าหิมะไม่ได้ตกลงมา อากาศไม่ได้หนาวมากขนาดนั้นนะคะ นอกจากถุงมือแล้ว เราก็ควรที่จะต้องใส่ ถุงเท้านั่นเองใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ถุงเท้าให้ร่างกายของเราทำไมคะ อบอุ่น แล้วนอกจากอุปกรณ์ที่เราใช้ในฤดูหนาวแล้วเนี่ย เด็กๆรู้หรือเปล่าคะว่าฤดูหนาวมีประโยชน์อย่างไรคะ นั่นก็คือทำให้ผลไม้ของฤดูหนาวเนี่ยเจริญเติบโต ผลไม้ในช่วงฤดูหนาวมีอะไรบ้าง ก็ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ องุ่น กีวี แอปเปิ้ล แล้วก็ส้มนั่นเองค่ะ นี่เห็นไหมคะ ผลไม้หน้าหนาวก็จะมีรูปภาพแบบนี้เลย เขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีในช่วงฤดูหนาวนั่นเองค่ะ นอกจากประโยชน์แล้วฤดูหนาวนี่ก็ยังมีโทษด้วยนะคะ ทำให้เราทำไมคะ เมื่อเราหนาวมากๆ เราก็จะเป็นหวัดไม่สบาย เป็นไข้ น้ำมูกไหลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องทำไมคะ ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีด้วย พยายามสวมเสื้อกันหนาว ใส่ถุงเท้า ใส่กางเกงขายาวเพื่อให้ร่างกายของเรานั้นอบอุ่นนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ